สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ พบกับเรา ช่องพลายซับมงคลสีดอโดโดนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่บ้านตะกลางนะครับ ก็ตื่นเช้ามาครับ จะเอ มาเยี่ยมสามหนุ่มครับ วันนี้ก็ ผูกไว้ด้วยกันสามเชือกครับ มาอยู่ด้วยกันครับ ไป ห่อก๋วยเตี๋ยวมากินบ้างเด้อ <laughs> พี่เล็กครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ เตรียมตัวอาบน้ำให้แซมสันครับ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เพราะเมื่อวานเราได้ทำภารกิจนะครับ ช่วยช้างตกงานนะครับ ยอดบริจาค คะแนนได้ประมาณ 70,000 กว่าคะแนน ก็ได้สับปะรดประมาณ 5-6 คันประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานเนี่ยเรา เดี๋ยวไอซื้อมาไว้ให้กินครับ อยู่ด้วยกันครับสามเชือกครับ มีความสุขครับ บางคนเมื่อได้มาอยู่ด้วยกันกับ เพื่อนๆแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดื้อครับ ใส่อยากอยู่ด้วยกัน บรรยากาศเช้าๆครับ แล้วก็ผมก็จะไปตัดหญ้าครับ ได้ของฝากมา3ลูกครับ แบ่งคนละลูกครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูพี่เล็กกันครับ ก็เมื่อกี้ว่าจะไปเดินไปดูพี่เซมนะครับ พี่เซมหนาวครับ นี่ครับ มีของฝากครับ3ลูก3ตัว ดีครับก่อนลูก กินไปแล้วครับ2อ่ะลูกอ่ะ แบ่งกันลูก มีอยู่3ลูกมีอ่ะ เก็บ แบ่งกันคนละลูกนะ พอแล้วมี3ลูกเอง เดี๋ยวก็จะไปตัดหญ้านะครับวันนี้ ตัดหญ้าสัก ให้เช้าเช้า สัก2 คันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็ บนอะไร เอ๊ะ มันมีแค่3 ลูกก็แบ่งกันคนละลูกเนาะ มันจะร้องทำไม เห็นไหม มี3 ลูกก็แบ่งกันคนละลูก เกเรอีก เอาอ้อยบ่เอาอ้อยเอาอ้อยเอาอ้อย เอาอ้อยไปกินก่อน ไม่ยอมครับ จะกินคนเดียว กินคนเดียวไม่ได้หรอก กินก็จะกินทั้ง3เลยครับ กินตัวเดียวไม่ได้มองหน้ากัน กินก็ต้องกินด้วยกันครับ หมดทุนสมบูรณ์ครับ แม่พุ่มพวงของเรา ดูครับ อร่อยครับ เต๋ อันจ้องเลยเนี่ย จ้องเลย มีจ้องเมียเคลียร์หรอ มันมีจ้องเคลียร์บ่เลย ก็อากาศอยู่ นิ่งวะ กันหางครับ ครับ ครับ เราจะไปตัดหญ้าครับ แล้วก็ให้อีกรอบครับ ก็ภารกิจช่วงเช้าก็ไปตัดหญ้ามาอีกรอบนะครับ ก็ให้กินไปก่อนนะครับ ช่วงเช้า นี่นะครับ สังเกตว่าหญ้าก็จะเริ่มขึ้นเหลืองๆแล้วครับ เพราะว่า เริ่มจะแล้งแล้วนะครับ ย้ายบัวตองมา ให้บัวตองมาอยู่ร่มครับ บัวตองนะครับเรือพุ่มพวง เจ็บบ่ นั่นละ ดูครับท้องกลางเลยครับ ก็มาใหม่ๆเขาจะไม่ชินที่นะครับ ผูกไว้บ้านนี่จะไม่ค่อยนอนนะครับ ช้างนะครับถ้ากินอิ่มขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่มีการพักผ่อนล้มตัวนอนนี่ จะทำให้ สุขภาพช้างตัวนั้นไม่ค่อยดีเลยนะครับ เนี่ยครับ มาตอนนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับเพราะเขานอนทุกคืนครับ ควานก็สังเกต นะครับว่า เนื้อหนังเปล่งปลั่งขึ้นแล้วครับ จากมาใหม่ๆนี่ซูบลงครับเห็นได้ชัดเลยครับ ก็ พอสังเกต ว่าเขาชอบที่นี่ครับ ผมก็เลยพากันทำความสะอาดแล้วก็ผูกเขาไว้นี่ครับ แล้วก็ อยากให้เขามีเพื่อนนะครับก็เลย พาโดโด้ซัมมงคลมาอยู่ด้วย ครับ โอ้ครับ ภารกิจช่วงเช้าเราก็เป็นนี่นะครับมาเก็บขี้ช้างตัดหญ้านะครับ เราก็จะไปต่อที่บ้านวัวครับ ก็จะได้ตัดหญ้าวัวต่อแล้วก็ ทำ พวกแหวนนิดๆหน่อยๆนะครับ แหวนหางช้างนะครับ ที่ลูกค้าสั่งครับ ไม่ครับ หนาวครับอยู่ในแดดเลยครับโดโด ผมยาว มีอยู่3ชนิด ครบสูตรช้างไทยนะครับช้างพลายช้างพังและสีโด <laughs> อร่อยไหม งาค่อนข้างจะหักบ่อยเหลือเกินครับ ควานก็เลย เอายางรถมาใส่ไว้ครับเพื่อการสึกหรอครับ ไม่ยาวเขาสักที เดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็หักครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจอย่างอื่นต่อนะครับ ก็จบคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ นานๆจะหมดภารกิจเราก็ว่างในการไลฟ์ในการ ถ่ายให้ดูถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ความเป็นอยู่ของ ช้างตกงานอยู่ช้างของเรานะครับในสถานะช้างตกงาน คือ ก็ต้องพึ่งตัวเองต่อไปครับ เพราะเราได้ คำตอบจากรัฐบาลหรือหน่วยงานรัฐแน่นอนแล้วว่าไม่มีงบประมาณที่จะช่วยเหลือช้างตกงานนะครับ ก็ ขอบคุณไปยัง FC ทุกท่านพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยกัน บริจาคคะแนน เพื่อซื้อสับปะรดให้ช้างตกงานนะครับ ก็เย็นนี้ผมก็จะไป ล่ารายชื่อมาฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเชือกนะครับ ที่ว่า ช้างตกงานนะครับ เพื่อให้ได้สับปะรดทุกคันทุกคนนะครับ โดยไม่เลือกชั้นวรรณะว่าอยู่บ้านไหนอะไรนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าสถานะช้างตกงานนะครับ เราก็จะลงชื่อเลยครับ ได้กันทุกคนแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ ก็จบคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เหมือนเคยนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดยอด Subscribe ตอนนี้ก็700กว่านะครับ อยากให้ได้ถึงพันไวๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ ไลฟ์สดเหมือนกับเขาบ้างครับ ก็ จบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ